สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฟ้าค่ะ
บอลครับ
และตอนนี้นะคะเราอยู่จังหวัดลพบุรีกันค่ะ ซึ่งสถานที่ที่เรายืนอยู่นะคะ ก็คือวังนารายณ์ราชนิเวศน์ค่ะ ซึ่งมีประวัติความยาวนานกว่า สามร้อยห้าสิบหก ปีค่ะ บอลเคยมาที่นี่ไหมคะ
ไม่เคยเลยครับพี่ฟ้า
งั้นดีเลยค่ะ พี่ฟ้านะคะจะพาน้องบอลนะคะ ไปทัวร์วังนารายณ์ราชนิเวศน์ ซึ่งก่อนที่เราจะพาน้องบอลไปนะคะ เราจะต้องพาน้องบอลไปสักการะพระบรมฉายาลักษณ์ของพระนารายณ์มหาราชก่อนค่ะ ซึ่งพระองค์นะคะตั้งอยู่ข้างหลังเรานี่เองค่ะ ไปกันเลยค่ะ จากที่พี่นะคะพาน้องบอลไปสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระนารายณ์มหาราชนะคะ ต่อไปพี่ฟ้าจะพาน้องบอลไปหาความรู้เกี่ยวกับประวัติของที่นี่กัน ซึ่งคนที่จะให้ความรู้กับน้องๆไม่ใช่พี่นะคะ แต่เป็นพี่ตาลค่ะ เราไปรับชมได้เลยค่ะ
ชาวลพบุรีนะคะเรียกสถานที่แห่งนี้ว่าวังนารายณ์เป็นพระราชวังที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันเก้า บนพื้นที่ สี่สิบเอ็ด ไร่ ณ จังหวัดลพบุรี เพื่อใช้เป็นที่ประทับล่าสัตว์ ออกว่าราชการ และต้อนรับแขกเมืองค่ะ ภายหลังการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ ที่นี่ได้ถูกทิ้งร้างลงค่ะ จนถึงรัชสมัยของสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านได้บูรณะพระราชวังของสมเด็จพระนารายณ์ และได้สร้างพระที่นั่งขึ้นใหม่ในพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า และพระราชทานพระนามว่า พระนารายณ์ราชนิเวศน์ค่ะ ซึ่งพื้นที่ในพระราชฐานนะคะ แบ่งออกเป็น สาม เขต คือเขตพระราชฐานชั้นนอกประกอบด้วย อ่างเก็บน้ำซับเหล็ก สิบสอง ท้องพระคลัง ตึกพระเจ้าเหา ตึกรับรองคณะทูตต่างประเทศ และโรงช้าง สิบ โรงค่ะ เขตพระราชฐานชั้นกลางนะคะ ประกอบด้วยพระที่นั่งพิมานมงกุฎ พระที่นั่งจันทรพิสาร พระที่นั่งอักษรศาสตราคม และทิมดาบหรือที่พักของทหารรักษาการค่ะ และสุดท้ายนะคะ คือเขตพระราชฐานชั้นในประกอบด้วย ตึกพุทธาสวรรค์และหมู่ตึกพระประเทียบค่ะ